สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ข่าวแรกไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์นะครับ บรรยากาศซื้อขายวันนี้ ยังคงได้รับแรงหนุนจากการที่เฟดนะครับ มีมติคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเมื่อวานนี้นะครับ ทำให้ดาวโจนส์ปิดบวก มาที่ สองร้อยหกสิบเก้า จุดนะครับ ทำนิวไฮเป็นวันที่สองติดต่อกันแล้วนะ ตลาดยังคงได้ปัจจัยจากข้อมูลที่บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงอยู่ในทางแข็งแกร่งนะครับ ในช่วงไตรมาสแรก โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกนะครับ ลดลงจำนวน สองพัน รายนะ ส่วนทางด้านสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แห่งชาติของสหรัฐเปิดเผยว่ายอดขายบ้านมือสองก็พุ่งขึ้น เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ส่งผลให้ตัวดัชนีดาวโจนส์นั้นพุ่งขึ้นนะครับก็ในทางเทคนิคแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง จุดที่น่าสนใจที่ราคาจะ ลงมาทดสอบนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นต่อนะครับ อยู่ที่ ประมาณ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เป็นแนวแรก นะครับ แล้วก็แนวที่สองนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ในสองจุดนี้เนี่ยนะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจที่เราจะ action ในฝั่งของขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าราคาเนี่ยจะลงมาที่แนวรับตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดลงมาแล้วราคามีการปฏิเสธที่จะลงต่อนะครับ ก็เราสามารถ action ฝั่ง buy ได้เลยนะครับ ถัดมาไปดูกันที่ของราคาน้ำมันดิบ WTI กันนะ เมื่อวานนี้ก็ปิดลบเนื่องจากนักลงทุนนะครับ ยังวิตกกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์น้ำมันเบนซิน ที่ลดลงนะครับในอเมริกา นอกจากนี้ราคาน้ำมันยังปรับตัวลงหลังจากที่มีรายงานว่าสหรัฐนะครับได้เสนอร่างมติต่อองค์กรสหประชาชาติเพื่อเรียกร้องให้อิสราเอลนะครับหยุดยิงในฉนวนกาซา แต่คาดว่าน้ำมันนะครับจะปรับตัวลดลงไม่มากนะเนื่องจากนักลงทุนยังคงขานรับผลการประชุมของเฟดแล้วก็ตัวเลขการว่างงานที่ลดลงนะครับ ก็ยังเป็นแรงหนุนให้น้ำมันนะครับยังขึ้นต่อได้นะครับ ก็ในทางเทคนิคแล้วนะราคาเนี่ยที่ลงมานะครับ ก็ลงมาในบริเวณแนวรับนะครับ ก็มีอยู่สองจุดนะครับ ที่คาดว่าราคาเนี่ยจะขึ้นต่อได้ก็คือบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ก็คืออยู่บริเวณประมาณ แปดสิบจุดสามห้า นะครับส่วนอีกแนวหนึ่งก็คือใกล้ๆก็คือโซนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด จนถึง เจ็ดสิบแปดจุดแปด นะครับ ก็เป็นโซนที่เหมาะสำหรับในการเข้าเทรดฝั่งบายมากกว่านะครับ ถัดมานะครับ ไปดูกันที่ BOE นะครับ BOE ก็ยังคงดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุด สองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการประชุมเมื่อวานนี้มีมติด้วยเสียง แปดต่อหนึ่ง นะครับ ได้อัตรา ระดับ ห้าจุดสองห้า เนี่ยสอดคล้องกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ในขณะที่มีหนึ่งรายนะครับ ที่มีมติให้ BOE นะครับ ปรับลดดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้า ก็คือเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในการตัดสินใจของ BOE ถือเป็นการตรึงดอกเบี้ยครับ เป็นครั้งที่ห้า หลังจากที่ได้ปรับขึ้นดอกเบี้ยติดต่อกันทั้งหมด สิบสี่ ครั้งนับตั้งแต่เดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เพื่อ เอ่อควบคุมเงินเฟ้อนะครับ โดยได้ปรับขึ้นดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดหนึ่ง มา ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ เอ่อ สิบหก ปีเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะ ราคาเนี่ยได้ร่วงลงมานะครับ หลุด trend line ตรงนี้นะ แล้วก็หลุดแนว demand บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะ ทำให้ราคาร่วงต่อได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า BOE เขาคงดอกเบี้ยนะครับ ทีนี้ในทางเทคนิคก็รอให้ราคาลงมาอีกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเพิ่งหลุดโซนมานะ ถามว่าลงไปประมาณไหนดีนะครับ ถึงจะ ค่อยเข้าฝั่งเซลล์นะครับ ทีนี้มันมีแนวรับอีกแนวรับหนึ่งก็คืออยู่ที่บริเวณ หนึ่งจุดสองห้าหนึ่งสี่ห้า นะครับ ซึ่งจุดนี้ถ้าเกิดว่าราคาลงมาแล้วเนี่ยไม่หลุดนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะเด้งทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวต้านจะอยู่บริเวณ หนึ่งจุดสองหกเจ็ดสาม นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถที่จะขึ้นต่อได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเทลงต่อ แต่ถ้าเกิด ขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่เหนือระดับ หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นได้เหมือนกัน ในจุดนี้ค่อนข้างจะเป็นจุดตัดสินใจเลยทีเดียวนะครับ เป็น point เลย นะครับ โอเค ทีนี้ไปดู ข่าววานนี้หน่อยนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เมื่อวานในช่วงบ่ายสามครึ่งนะครับ ก็มีการ ปรับลดดอกเบี้ยนะครับ ของสกุลเงินฟรังนะครับ เนื่องจากว่าเงินเฟ้อ ของสกุลเงินฟรังเนี่ยนะครับ ลดลงนะ ก็ทำให้ ตัว ธนาคารของเขานะครับ ลด อัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้สกุลเงินฟรังนั้นอ่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสกุลเงินฟรังกันสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ นะครับ ก็คือ ยูฟรังนะฮะ ตอนนี้ราคาก็ปรับขึ้นมาอยู่ใกล้ๆบริเวณแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เป็นแนว supply zone นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้าเก้า นะ จนถึงประมาณ ศูนย์จุดเก้าศูนย์สี่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์สี่สี่ นะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าราคาไม่ผ่านเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ย่อตัวลงมาก่อนมาที่บริเวณแนวรับ นะครับ แนวรับจะอยู่บริเวณ ศูนย์จุดแปดเก้าหนึ่ง จนถึงประมาณ ศูนย์จุดแปดแปดหกหก นะครับ ราวๆนี้นะ ถ้าราคายังไม่หลุดลงไปนะ ก็ยังคงแนวโน้มขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าราคาจะ ลงมาทดสอบแนวรับเลยไหม หรือว่าจะพุ่งขึ้นไปต่อเลย นะอันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าเทคนิคแล้วเนี่ย ตรงนี้มีแท่งเทียนกับตัวอะไรนะ เราถึงจะ action ฝั่ง sell ได้ในระยะสั้นนะครับ แล้วก็อ่า สกุลเงินปอนด์อันนี้ก็คงดอกเบี้ยนะครับ ที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเนาะตัวเลขของ ดอลลาร์สหรัฐ นะแข็งแกร่งหมดเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขนั้นออกมาดีทุกอย่างเลย ก็ทำให้ดอลลาร์แข็งนั่นเองนะ ก็ทำให้ราคาทองคำนะครับ ทองคำนั้นร่วงลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตอนแรกคาดการไว้ว่าทองคำน่าจะลงมา บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ แล้วก็อาจจะเด้งกลับขึ้นไปได้นะแต่นี้ราคานั้นร่วงลงมาแล้วก็ทิ้งทะลุผ่านไปเลยนะครับ ลงมาทดสอบที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า แทน แล้วก็มีการกลับไป retest นะครับ ที่บริเวณจุดเดิมนะ ที่ผมคาดการไว้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ทิ้งตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะ ซึ่ง ถ้าในทางเทคนิคแล้วนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะเหวี่ยงลงมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทดสอบ demand ด้านล่างก็คือในจุดที่เขาพุ่งขึ้นไปตรงนี้นะ ตรงนี้มี imbalance ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วนะครับ ราคาไม่สามารถหลุดต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ จนถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่สามารถหลุดได้เนี่ย ราคายังมีโอกาสขึ้นต่อได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ต้องเฝ้าดูว่าราคานั้นจะลงมาบริเวณนี้แล้วยืนได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้ราคาเขาอยู่ตรงกลางนะครับ เราจะ ไม่ action ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จะปลอดภัยกว่านะครับ เราให้ราคาลงมาในจุดที่เราได้เปรียบนั้นก็จะโอเคกว่านะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้จะมี คำแถลงของคุณพาเวลนะครับ ช่วงประมาณสองทุ่ม ถ้าเกิดว่า คุณพาเวลไม่ได้พูดถึงเรื่องของการลดดอกเบี้ยอะไรทำนองนี้นะ ก็จะยังไม่ได้มี action อะไรกับตลาดนะครับ ก็ขอแค่ระวังไว้แล้วกันนะ ช่วงประมาณสองทุ่มนะครับ โอเค สำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ